สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการข้อคิดรอบตัวค่ะ เราทั้งสองคนนะคะก็จะนำเรื่องราวที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ
ครับ
มาพูดคุยกันพร้อมทั้งกราบเรียนถามพระอาจารย์ให้ท่านได้ไขข้อข้องใจและก็ให้ข้อคิดดีๆกับเราค่ะ
ครับส่วนประเด็นที่เราจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของการโกหกผมว่าทุกคนเนี่ยมักเจอกันแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเราไปโกหกคนอื่นหรือว่าคนอื่นมาโกหกเราทั้งในสังคมที่เราอยู่กันทุกวันนี้ในละครก็เห็นภาพจนชินตากันอยู่แล้วนะครับแต่ก็ยังมีหลายข้อที่ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันบาปน้อยบาปมากยังไงกันบ้างนะครับคุณอ้นครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เรื่องของความเขาเรียกว่าถ้าเลือกระหว่างพูดความจริงแล้วเสียหาย
อืม อืม
กับพูดโกหกแล้ว ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นอย่างนี้จะผิดไหม
นั่นน่ะสิครับคุณอ้น
อืม
อย่างถ้าเกิดว่าเรารู้แต่ไม่บอกหรือว่าบอกไม่หมด
อ่า
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านน่าจะสงสัยเหมือนกันว่าท้ายที่สุดแล้วบาปหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ เราก็มีหลากหลายคำถามนะคะ ที่จะกราบเรียนถามพระอาจารย์พระมหาดรสมชายฐานวุฒโธให้ท่านได้มาช่วยไขข้อข้องใจแล้วก็ชี้ให้เห็นถึงเขาเรียกว่าหลักเกณฑ์ในการดูว่าโกหกอย่างไรนะคะ
ครับ อืม
ถึงจะเรียกว่าโกหกแล้วไม่ผิดมันจะมีไหมนะคะ
จะมีไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ เราไปกราบเรียนถามพระอาจารย์ในช่วงหน้ากันค่ะ
ครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับสำหรับรายการวันนี้เราสองคนมีประเด็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการโกหกครับพระอาจารย์ครับก็แน่นอนนะครับทุกคนรู้ว่าการโกหกเป็นสิ่งไม่ดีแล้วก็เป็นบาปด้วยแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนคงจะตั้งข้อสังเกตไม่ว่าจะกับตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง
ค่ะ
คือการโกหกบางทีมันก็อาจจะเหมือนกับให้คนอื่นสบายใจ
ใช่ค่ะ
หรือว่าไม่ตั้งใจที่จะโกหกเรื่องของบาปเนี่ยหลายคนอาจจะไม่คำนึงถึงทีนี้อยากจะให้พระอาจารย์ได้อธิบายกันก่อนก่อนที่จะมีคำถามหลายๆคำถามมากมายวันนี้นะครับคำจำกัดความของคำว่าโกหกเป็นยังไงครับพระอาจารย์ครับ
ค่ะ
เจริญพรโดยหลักก็คือว่าหนึ่งเป็นเรื่องไม่จริงนี่ใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็รู้เรื่องมันเป็นเรื่องไม่จริง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็มีเจตนาที่จะโกหก
อืม
แล้วพูดไปคนฟังก็ฟังแล้วเข้าใจก็จบเลยก็คือ
ค่ะ
อืม
ครบนั่นคือโกหกฮะ
ครบ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงก็จบแต่ต้นแล้วหรือว่าจริงมันเป็นเรื่องไม่จริงแต่เราไม่รู้เรานึกว่ามันจริงอ่ะเราเข้าใจผิดอันนี้ก็ยังโอเคยังรอดตัว
อืม ครับ อืม
อย่างนี้เนี่ยนะ
ครับ
อืม
เจริญพรฮะ
แต่ทำไมถึงบรรจุ ไว้เป็น หนึ่งในห้า
ของศีล
ของศีลที่คนเราทุกคนก็ต้องถือกันเป็นการเบื้องต้นเนี่ยครับ
เจริญพรเราดูได้สองระดับนะ เรื่องโกหกบางคนรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นเรื่องที่ไม่หนักขนาดฆ่าสัตว์ ถ้าเกิดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตรู้สึกโอ้โหทำลายชีวิตเขานี่มันเรื่องใหญ่นะหรือ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ไปขโมยของเขาเรื่องใหญ่เอ๊ะแค่โกหกพูดไปหน่อยเดียวรู้สึกมันมันออกไปง่ายไง
ครับ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปคนนี้อ้าวออกไปแล้วเนี่ยแล้วมันก็ไม่เห็นจะมีผลกระทบอะไรมากมายใครก็ไม่เห็นตายเนี่ย
ค่ะ อืม
ทำไมต้องหนักหน่วงขนาดนั้นเหรอ
อืม
แต่เราลองสังเกตดูนะว่าสังคมเนี่ยจะอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกได้ศีลข้อสี่มีความจำเป็นมากเลยนะ
ครับ
ถ้าหากว่าเราอยู่กับคนรอบข้างแล้วเขาพูดอะไรมาแสดงอะไรมาเนี่ยเราไม่อาจมั่นใจได้เลยว่าเขาจะพูดจริงไม่จริงเนี่ยเป็นไง
อืม
ชีวิตจะเป็นยังไงเอ่ย
อืม
หวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาเลย
ครับ
เสี่ยงมากเลยเ
ค่ะ
อืม
กิดมีประเทศไหนว่าโอ้โอกาสทางธุรกิจเนี่ยดูดีมากเลยแต่ว่าในประเทศนั้นเนี่ยเอาแน่นอนไม่ได้เลยนะ
ครับ
อืม
ไปลงทุนปั๊บพร้อมจะถูกยึดตลอด
อืม
คือคำสัญญาของรัฐบาลทุกอย่างไม่มีอะไรที่แน่นอนสามารถพลิกผันได้ทุกเมื่อไปลงทุนไหม
อืม
อืม
ไม่ค่ะ
บอกให้โอกาสกำไรเท่าไหร่อ้าวเดี๋ยวถ้าเกิดพรุ่งนี้เขายึดไปทำไงเนี่ยทุกคนก็รู้สึกไม่เอาเสี่ยง
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันมีความไม่แน่นอน
ครับ
งั้นจะเห็นว่ากิจกรรมระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ก็ตามระหว่างองค์กรกับองค์กรก็ตามระหว่างประเทศกับประเทศก็ตามจะดำเนินไปได้ด้วยดีต่อเมื่อมีพื้นฐานคือความไว้วางใจความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ได้พูดออกมาได้สัญญาออกมาแล้วเนี่ยจะปฏิบัติตามนั้น
อืม
ถ้าเมื่อใดก็ตามไม่มีการรักษาสัญญานะมันไม่รู้จะไปทางไหนเลยเนี่ย
ครับ
อืม
เจริญพร
อืม
นี่คือระดับหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
สังคมจะอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกได้จำเป็นต้องมีศีลข้อสี่เป็นพื้นฐาน
อืม
อืม
เป็นศีลหลักหนึ่งในห้าข้อของมนุษย์เลยเพื่อให้สังคมอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกนี่คือระดับที่เราเห็นได้ในภพปัจจุบันนี้เลยนะ
ครับ ครับ
อันที่สองคือว่าการที่พูดโกหกเนี่ยทำให้เกิดบาปในใจสิ่งที่เราพูดออกไปไงนะมันจะเกิดเป็นภาพในใจนะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราพูดเป็นเรื่องที่ไม่จริงขึ้นมาปั๊บเนี่ยภาพที่เกิดในใจมันจะเป็นภาพบิดเบี้ยว
อืม
เพราะมันเพี้ยนจากความเป็นจริงนี่ใช่ไหมเรารู้อยู่ว่าจริงๆเป็นยังไงแล้วเราพูดไปอีกแบบภาพที่ซ้อนมันเกิดการสับสนแล้ว
อืม ค่ะ
หนักๆเข้าเนี่ยอัลไซเมอร์ขี้หลงขี้ลืมมันสับสนระหว่างเอ๊ะมันจริงหรือโกหกคนพูดโกหกมากๆเข้าเนี่ยสุดท้ายตัวเองต้องสับสนนะว่าเอ๊ะที่พูดไปแล้วไอ้เรื่องนี้ตกลงมันจริงหรือมันโกหกกันแน่ตัวเองงงตัวเอง
อืม อืม
ครับ
ถ้าเกิดเรื่องจริงพูดร้อยครั้งก็เหมือนกับร้อยครั้งใช่ไหม
ค่ะ
อืม
แต่พอเรื่องไม่จริงปั๊บเนี่ยโอ้โหมานั่งจำนะตอนนั้นพูดไปอย่างนั้นตอนนี้พูดไปอย่างนี้มากหนักเข้ามันจำไม่ไหว
งงเอง
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายตัวเองสับสนหนักๆเข้าเนี่ยอัลไซเมอร์ไปเลย
อืม
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยทำให้ใจหมอง
อืม
ครับ
พอจิตเศร้าหมองเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้แล้วว่าเมื่อจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใสทุกขติเป็นที่ไปก็ไปอบายเพราะคุณภาพใจมันเสีย
อืม
อืม
เจริญพร
ครับ
แล้วถ้ากรณีที่หลายๆคนเขาก็ฝากกันถามมานะคะว่าบางทีไม่อยากโกหกแต่เลี่ยงไม่ได้แต่ก็รู้ว่าถ้าพูดไปแล้วอาจจะเกิดผลเสียอาจจะเลี่ยงโดยการไม่พูดหรือว่าพูดไม่ครบอันนี้ยังถือว่าเป็นการโกหกไหมคะพระอาจารย์
ครับ อืม
คืออยู่ที่เจตนาถ้าเราเจตนาคือเราไม่ต้องการโกหกเราต้องการรักษาวจีสุจริต
ครับ
คือพูดเรื่องจริงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ เออเราไม่อยากพูดเราก็มีสิทธิ์ที่ไม่พูดไม่ใช่ใครถามเลยต้องบอกหมดเนี่ยไม่ใช่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เราก็เอออันนี้เราอาจจะบอกเขาตรงๆว่าเออเรื่องนี้นี่ไม่ขอพูดอันนี้ได้หรือว่าบางทีเราไม่ได้ตอบเขาตรงๆว่าไม่ขอพูดแต่ว่าเราก็ตอบเป็นนัยยะให้เขารู้ก็คือสื่อความหมายรู้ว่าเรื่องนี้เราต้องการแค่นี้
อือฮึ
มันเป็นเอกสิทธิ์ส่วนตัวของเราที่ว่าเราจะพูดแค่ไหนอย่างไรเนี่ยนั่นเป็นสิทธิของเรา
ครับ
นั่นเป็นอย่างนั้นฮะ
อืม
อืม
อันนี้ก็โอเค
ก็พอได้อยู่
ค่ะ
ขอให้เช็คว่าเราไม่ได้พูดสิ่งที่ไม่จริงออกไป
อืม
อืม
แล้วก็เราไม่ได้มีเจตนาจะไปหลอกลวงใครโกหกใครนี่นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้มันก็จบนะ
อืม
อืม
คือขึ้นอยู่กับผลของการโกหกไหมครับอาจารย์ครับ เพราะว่าบางเหตุการณ์อย่างที่หลายคนก็สงสัยอย่างคนป่วยที่อาจจะคุณหมอก็บอกว่าอาจจะอยู่ได้ไม่นานแล้วเลยนะครับ
อืม
แต่เพื่อความที่ให้เขาเนี่ยสบายใจแล้วก็รักษาสุขภาพของตนเอง ก็โกหกบอกว่าเนี่ยกำลังจะหายดีคุณหมอบอกอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้เขาสบายใจแล้วก็อยู่ต่อไปอย่างมีความสุขถึงแม้ว่าบั้นปลายอาจจะอาจจะไม่เป็นอย่างที่เขาคิดก็ตามนะครับอาจารย์ครับ
เจริญพรตรงนี้ต้องแยกให้ดีนะว่าระหว่างการให้กำลังใจกับการโกหก เช่นว่าเออเห็นคนไข้แล้วบอกเออชมว่าเอ้ยวันนี้ดูสดใสขึ้นนะอะไรเนี่ยเป็นการเหมือนกับ
ครับ
encourage เนี่ยนะคือให้กำลังใจ
ค่ะให้กำลังใจ
อืม
เพราะคนเราเนี่ยกำลังใจก็มีส่วนสำคัญไม่เชื่อนี่นะคุณสาพรลองเนี่ยวันไหนออกจากบ้านมานะ
ค่ะ
ครับ
คนที่หนึ่งเจอปั๊บทักเอ๊ะป่วยหรือเปล่าวันนี้ทำไมดูหน้าเซียวๆ
เออ
เอ้ย
โอ้โฮ
อืมเอ๊ะเราชักรู้สึกเอ๊ะเราเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าต้องไปดูกระจกเนี่ยเอ๊ะเรามีปัญหาอะไรไหมเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเดินเดินอีกสักพักคนที่สองทักอีก
อืม
เฮ้ยเพิ่งออกโรงพยาบาลหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
โอ้
ทำไมแย่ขนาดนี้
สองคน
ไม่
รู้สึกมือไม้
แล้ว
มั่นใจละ
ชักไม่ค่อยมีแรงแล้วนะ
ครับ ครับ
พอเจอคนที่สามทักอีกคนหนึ่งเนี่ยเอ๊ะวันนี้ถ้าทางว่ากลับบ้านน่าจะดีไปนอนก่อนขอลาป่วยสักวันหนึ่งเนี่ยใส่เราไม่สบายแน่เลย
ไปหาหมอนะ
ครับ
นั่นคือคนแต่ถ้าเกิดมีคนทักเอ๊ะวันนี้ดูสดใสดีนี่ดูอะไรรู้สึกเอ๊ะ
อืม
อืม
เกิดเขารู้สึกเชื่อมั่นขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อืม
เพราะคนเราเนี่ยอารมณ์มันมีความสำคัญ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้กำลังใจตรงนี้เนี่ยนั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
เพราะว่าคนเรามันดูได้หลายมุมไงเออดูวันนี้ดูตามใสๆดีอ่าวันนี้ดูผิวพรรณดูเออดูเปล่งปลั่งดูมีประกายเอ๊ะวันนี้ดูท่าทางขฉับกระเฉงแล้วก็
ครับ
ค่ะ
หยิบยกประเด็นที่ดูรู้สึกเข้าท่ามาชื่นชมมาให้กำลังใจอย่างเงี้ยพอได้อย่างเงี้ยนะ
อื ม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเขาเองเป็นมะเร็งเนี่ยอีกเดือนตายแน่นอนต้องบอกเขาว่าไม่เป็นไรออกมาแล้วดีๆไม่มีอะไรเลยไม่เป็น
ครับ
มันก็
อย่างนี้ก็ไม่ใช่
ครับ
เกินไปนิดนึง
บางคนบอกว่าเออแล้วจะไปบอกเขายังไงผลตรวจมะเร็งออกมาแล้วมันเป็นมะเร็งอ่ะ
อืม
แล้วรักษาไม่หายด้วยแล้วจะบอกคนไข้ไหมหรือจะโกหกคนไข้ดี
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องที่เจอกันอยู่บ่อยๆว่าเอ๊ะจะยังไงดีนะเกิดบอกไปแล้วเนี่ยเขาจะแบบเศร้าสุดไปเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
เออ
ตรงนี้เนี่ย เขาได้มีการ ทำวิจัยแล้วก็ได้ข้อสรุปออกมาเนี่ยว่าจริงๆแล้วบอกความจริงกับคนไข้ดีที่สุด
ครับ อืม
แต่ว่าต้องมีวิธีในการบอกนะไม่ใช่ผลตรวจออกมาบอกมาเจอปุ๊บตายแน่นอนอีกหนึ่งเดือนเนี่ยฟังแล้วเลยช็อกตาย
โอ้โฮ
อันนี้
เดี๋ยวนั้นเลย
โอ้ช็อกเลยครับ <chuckles>
ว่าไม่ใช่อย่างนั้นคือว่าหลักมีว่าให้บอกความจริงแต่ว่าบอกอย่างมีศิลปะวันหนึ่งคืนหนึ่งของบุคคลที่ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะ
<laughs> ค่ะ
มีคุณค่ายิ่งกว่าชีวิตของคนที่ผ่านไปวันวันวันอย่างไร้สาระเนี่ยเป็นร้อยปี
อืม
อืม
เห็นคนไข้ที่บอกว่ากำลังป่วยไม่สบาย ต่อให้อาการหนักๆไม่ใช่อยู่ได้เดือนเดียวนะอยู่ได้แค่เจ็ดวันหรือสามวันก็ตาม เขาตั้งหลักตั้งสติดีๆชีวิตของเขาที่เหลืออยู่ยังมีค่ากว่าคนอื่นๆที่อยู่ไปแบบเรื่อยเปื่อยเป็นเป็นร้อย